มื้อนี้อันอีแม่บ่มาส่งเตะ
เออเยอะไป รวมกัน
โอ้ยายไปวัดความดัน
กับตัวเยี่ย
โอ้ตรวจเลือด
แม่
เป็นหยังแม่ยายเป็นหยัง
รวมกัน
เป็นความดัน วันนี้อันสิไปหยังน่ะคือถือธูป
ครับได้เบ้า
กายายบ่เฮ็ดหยัง
เอา แม่แม่ แม่แม่ซา
ฮะ
แม่ซา
แม่แห่งชาติ
เออ
เอาแม่แห่งชาติยังแม่นี่ฮะนี่บ่แม่นเดือนสิงหาพุ่นคือเดือนใดเพิ่นให้แม่แห่งชาติยายบุญก็บ่จัก ได้หยังทงหยังมาหลายแท้เดี๋ยวนี้
น้ำยิงน้ำมุด
โอ้พี่เพิ่นมาอีกล่ะ มาเห็นเอามาทุกมื้อคือบ่เอาถิ่มไว้นี่ว่า
บ่
ย่านคนลักติ
เออ
โอ้ยหนังสืออีหยังเดี๋ยวนี้
ทำมาแล้ว
น้ำนังน้ำ
หนังสือบ้าเอาขึ้นสูงๆแม่ล่ะหนังสือ เอาธูปมา ถามว่าสิมาหยังสิมากราบยายเบาว่าซั่น มื้อนี้วันเกิดยายเบ้ามื้อนี้วันเกิดยายเบ้าโอ้มื้อนี้วันเกิดยายเบ้าเพิ่นเลยสิมากราบยายเบ้าอู้เก็บฮอดดอกไม้มา
แต่ว่าน้อง เนี่ย
มื้อนี้วันเกิดยายเบ้าแม่อัน
วันที่ 3 มีนา
เกิดวันเกิดติยาย เออแม่เพิ่นก็สิจำได้ติล่ะ เก็บดอกไม้มาฮอดพุ่น โอ้ยคือบ่ใส่จานแน่เนาะบัดนี้
เนี่ยเด้อ
วันนี้ถูกนึง
เออเอามาถูกมา
ขอจะตัดนี่ก็เป็นตัวไอ้ดอกครับ นี่จะด้วยที่ให้แม่
เออ
ก็พอนี่ อาสันดา ตัวยะ ปกป้องใจเบาผู้เดียว
ปกป้องได้บอกผู้เดียว
ต่อไป
เออ
ผมสัญญามึงได้ว่าตลอดปี
เออเพิ่นสิเบิ่งยายเบา
โอ้เพิ่นสิเบิ่งยายเบาสัญญาติ
สัญญากับพระยาจารย์
ติโอ้ยจับมือยายเบาใส่หัวจับมือใส่เบาใส่หัว โอ้
เออจะเลิศเลิศตัว
เออ หักยายเบาบ่ หัก
คนเหนือ
เออคือฮอดจานบ่
หัว
ติ คือ